อ๋อ เอากูตั้งชื่อว่า N M N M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  N N M M M
เหี้ยอะไร
กูไม่ได้โกหกนะ
พิมพ์แล้วส่งมาดิ
ได้ ไอชื่อแม่งไม่ไปกดคัสลอกวะกูกลัวพิมพ์ผิดเหมือนกันเนี่ยมึงดูชื่อกู กูคิดเหี้ยอะไรอยู่วะตอนตั้งเนี่ยไอ้สัสหรือไม่คิดเหี้ยอะไรเลยเลยเป็นอย่างนี้
มึงไม่น่าคิดเหี้ยอะไร
<laughs> น่าจะอย่างสอง ไอ้เหี้ย กูอ่านถูกหรือเปล่าเมื่อกี้ยังไม่รู้เลย
ขวาล่างเลดี้ดีเฮ้ย
เฮ้ย
เร็วไอ้ N M N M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  N M
กู เหรอกูคนเดียวอ่ะ โอเคไป
เออ
ไปเหี้ยโดดโดด
ไอ้เหี้ยกูสีตัวเหมือนใครเลยเหมือนพี่นัทแน่เลย
มาแล้ว
เปิดไม่นัดดิ
เฮีย
ยังไงก็ต้องเสียอยู่แล้วคนหนึ่งอะ
เว้ย มันมีอยู่แค่สามสีไงประเด็นอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยมาแล้ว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 
อะไร
ช่วงนี้เร็วเชื่อกูช่วงนี้
แบทเทิลรอยัลพับจีเฮียพับจีเฮีย
ช่วงนี้ยังไงก็เร็วไอ้สัตว์
เฮ้ยใครอยู่ข้างกูวะไอ้ฮิจี้
อยู่แถวหน้าว่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กูอยู่แถวหน้า
แก๊ง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไอ้เหี้ยกูไปแล้วอ้ายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย กูตัวไหนเนี่ย
คลิกซ้ายดึงได้เว้ยไอ้เหี้ย
คลิกซ้ายอ๋อโอเค เอ้ย
วิ่งวิ่ง speedrun speedrun เนี่ย
speedrun speedrun speedrun
กูล่วงกูล่วงกูล่วงอ่ะ
กูไม่ล่วงกูไม่ล่วงกูไม่ล่วงหรอก checkpoint checkpoint
โอ้ โหกูร่วง
โอ้โหเชี่ยแม่งหันหน้าจอโคตรไวเลยไอ้สัตว์
โอ้กูร่วงอีกแล้ว
ไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอ้ โอ้ย
กูล่วงไอ้เหี้ย
เหี้ย
อะไรนะกูง่วงอะไรนะ
ไปเร็วไปเร็วไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ถึง
ไอ้เหี้ยกูล่วงแล้ว
เฮ้ยกูจะถึงแล้วกูจะถึงแล้วกูจะถึงแล้
กูก็จะถึงแล้วแต่กูล่วงเมื่อกี้
ว อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ย
อ๋อกูล่วงไอ้เหี้ยจะถึงแล้วกูจะถึงแล้ว
อย่า กูเข้าที่แปดกูเข้าที่แปดกูแค่นี้แหละกูเข้าที่แปด
เฮ้ยกูยังไม่ถึงเลย ไอ้กูล่วงอีกแล้วไอ้เหี้ย
กูว่า ไหนวะสิเหี้ยดูเพื่อนดิ มึงชื่อเหี้ยอะไรนะฮาเดสปะ
อ่ะฮาเดสฮาเดสฮาเดส
ชัดเลยมึงนี่เองที่เพิ่งล่วงตะกี้
โอ้ยร่วงไอ้เหี้ย
อ่า
ไอ้เด้อล่วงเยอะเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันจะไม่ทันเราแล้วอีก
เฮ้ยมันยากอะเนาะ
เอ้ยเอ้ยเนี่ยมึงรอดีๆก่อนสิมึงรอดีๆก่อนสิ
เออได้อยู่ได้อยู่ โอเคโอเคได้ได้ได้กูว่านี้ได้กูว่านี้ได้ อ่ะ ไอ้เหี้ยกูไม่ผ่านแล้วแหละ
ไอ้เหี้ยมึงรอมันมาดีๆก่อนสิเอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่ผ่านหรอกมึงอะวันเนี้ย
เฮ้ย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 เข้าเส้นชัยแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยเข้าก่อนเอาเข้าก่อน
ไอ้เหี้ย เออเออเออตานี้ตานี้ตานี้ใจเย็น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 
เออใจเย็นใจเย็น
เลยพี่นัท
เอาเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ซ้ายซ้ายทิ้ง
ก็จะถึงเส้นชัยแล้วไอ้เหี้ย
เข้าไปเข้า
ชิดไว้ชิดไว้นั่นน่ะลงเลยลงเอ้ยเนี่ย
พี่นัทกูจะถึงเส้นชัยแล้วเว้ย
เอ้ย checkpoint แรกไอ้นี่อันสุดท้ายแล้ว
เออ
มึงนิ่งๆไว้มึงนิ่งๆไว้ดิไอ้เหี้ยยิงไอ้สัสมึง
อีก 2 วิอีก1 วิยิน
ไอ้เหี้ย
ไม่นิ่งอ่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ยกูมาไม่ถึง
เหี้ยยีนตกรอบเหี้ย
ไอ้ยิงตกล่างไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงดูพลพรรคสีฟ้าดิไอ้เหี้ย
เอือ
อย่าว่าได้สิ
มึงต้องคอยเชียร์3 คนเลยด้วยเหี้ย
ไอ้เหี้ย กูต้องนั่งเชียร์เพื่อนสามคนเลยเหี้ย
เขาตายเลย
สู้ๆทุกคนคว้าเงินล้านมาให้ได้
เงินล้านที่อะไรเกมนี้ไม่มีเหี้ย
อ๋อไม่มี
มาด้วย
ไอ้เหี้ยเมาส์กูไวไปเหรอ
เฮ้ยกูดูเฮียจี้อยู่เฮีย อะไรอะโอ้โห
มึงเปลี่ยนคนดูได้นะ
เออดูเฮียจี้ก่อน
อ๋ออุ้ยเชี่ย คนที่นำเขาไม่พูดเยอะกูมาคนแรกเลยพูดแค่นี้แหละ
แต่
อ๋อ ไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮียจี้แม่งผิว
ไอ้เหี้ยกู พิวไม่พิวก็ที่หนึ่งอ่ะน้องๆ
ไอ้เฮียจี้อยู่ทางขวามึงอะ
เหรอจริงดิ จี้ไอ้สัสกูไม่ยอมแพ้มึงหรอกไอ้เหี้ยลาก่อน
เออ
ไม่ไอ้เหี้ยใครถึงได้ก็ถึงไม่เฮ้ย
เออ อ่ะไอ้เฮียจี้ตก
ไอ้เหี้ยกูก็ตกนะไอ้เหี้ยนี่มันยากจังวะ
ดูไอ้เหี้ย
ต้องไปตอนนี้มันไม่แกว่งเลยอ่ะ
มันไปตอนที่แกว่งได้เว้ยแต่แบบต้องเล็งรูที่จะลงประมาณนั้นกูว่า เนี่ย พูดที่จะดีพร้อมนะแต่กูไม่ผ่าน
ไอโดดของไอจี้มันจะหลบได้ปะวะ โดดโดดโดดไอเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยกูโดน
อ๋อไอเฮียจี้ไอเฮียจี้ยังอยู่ไอเฮียจี้
ไอ้เหี้ยกูโดนลากไปกลับ
คนเหล็กไอ้เหี้ย
กูโดนลากไป
ไอ้เหี้ย เหี้ยไปแล้วเฮียจี้
โอ้โหด่านอีกตั้งเยอะกูยังไม่ผ่านตรงนี้เลยไอ้สัส
มีใครไปไหนเฮียนี่พี่นัทไปเร็วพี่
โอ้โห
ไปเร็วพี่ไปขวาทางขวาทางขวาพี่
กูถึงแล้วเว้ยเหี้ยโอ้
ไอ้เหี้ยจีบไปถึงแล้ว
ไอ้เฮียพี่นัททำเฮียอะไรพี่
กูยังไม่ผ่านตรงนี้เลยไอ้สัส
จ้าไปเร็ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโน้ตโน้ตโน้ตใจเย็นโน้ตใจเย็นโน้ตโอเค
เฮ้ยพี่นัทอยู่ทางขวามึงเห็นปะนั่นแหละวิ่งไปแล้วไหนเฮีย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเหี้ยทั้งสิ้นนะตอน
ไปเร็วเพื่อนไปเร็ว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 โน้ตไปเร็ว
ได้
อัน
เออ เอา
ไอ้เหี้ยแม่งมีทูโทนด้วยเอาเหี้ยทูโทนตก
ไอ้เฮียมีเป็ดด้วยมี assassin ด้วยมึงดูดิ
ไหนวะ
ใช่ assassin เนี่ย
วะตกไปแล้วเหรออ๋อเนี่ย
มันหาไม่ได้ครับ
นี่ใช่ปะ
มีเป็ดด้วย มีเป็ดมีม้ามีเฮียอะไรไปหมดเลยมีนักคาราเต้ใส่หมวกเบสบอลด้วยเฮีย
นักคาราเต้แต่ผมเป็นฟันเหี้ย
ก็มันเฮีย คนเหลือน้อยแล้วน่าจะ ไอ้
โอ้
น่าจะแบบ
นี่แล้วป่ะ
โห
ตกรอบแล้วแพ้
น่าจะตัดคนแล้วแหละ
เออ
เนี่ย
ใช่
อ๋อเห
โอ้โหี้เฮียมีพัดลมด้วย
ย
มีพัดลมด้วย
ไอ้สัส
ก็คือให้น่าจะให้วิ่งไปเรื่อยๆใช่ไหม
ก็คือห้ามร่วงอ่ะ
ได้งั้น
ก็คือมันจะสลับทางไปมั้งแบบซ้ายขวา
อย่าง
เฮ้ย
อะไรเงี้ยมึงก็
เออ
นี่ไงใช่จริงด้วยมันจะเป็นซ้ายขวาซ้ายขวา
ไอ้เหี้ยมันโค ตรไวเลยสัส
โอ้
เฮียโน้ตไอเฮียจี้นี่หว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัส
ไอเฮียจี้ผิวเฮียจี้ผิวเฮียจี้ผิว
โอ้ยเหี้ย กูทำบุญมาเยอะ ไอ้เหี้ยกูทำบุญมาเยอะจริง เฮ้ยเอาผ่าน
อ้าว
โอ้โห เหลือ8 คนนี่เหี้ยไวจังอ่ะ
แว่นคนไหวสัตว์ พี่นัทรอดปะพี่นัทรอดปะ
ยังไม่จบรอบแรก
ไอ้สัสเฮ้ยแล้วเพื่อนเพื่อนกูเข้ารอบสามคนเลยโอ้โหเหี้ยอายไว้
รอด
ไอ้เหี้ยต้องมีคนมงแล้ววะว่ามึงต้องมีคนมงแล้ววะ
สัส มันเอาคนแพ้แค่8 คนไงมันเอาคนออก8 คนเนี่ย
อ๋อเอาคนออก8 คน
ใช่ใช่มันไม่ใช่เหลือ 8 คนไอ้เหี้ย
กูคิดว่าเหลือ 8 คน
คนเพิ่งเล่นครั้งแรกรอดแต่คนเคยเล่นแล้ว
อย่าเป็นไอ้นี่แล้วกันไอ้ที่ว่าด่านที่ว่ามันกระโดดลงมาเรื่อยๆกูกลัวมากเลย
เดี๋ยวมันก็ได้แต่
คนเล่นครั้งแรกรอดแต่คนที่เล่นเคยเล่นมาก่อนแล้วร่วง
ได้อะไรอ่ะ
อ๋อ
ด่านเหี้ยอะไรวะเนี่ย้
โอ ยเหี้ยคำทาง
ไอ้สัสเออ
ข้ามทางอ๋อ
อันนี้ล่วงก็ต้องไปเริ่มใหม่ไง
เริ่มใหม่
โอเคท่านลงเริ่ม
อย่างน้อยก็
ใช่ไอ้เหี้ยนี่ด่านเซียนกูจำได้มันมีคนเซียนกูจำได้เหี้ยจำได้เหี้ยแม่งมีคนผลักไอ้สัตว์แต่เหี้ยเนี่ยระวังนะ
ใหม่ได้โอเค ขอโทษนะ มึงเคยเล่นกันเลย
ช่องสองช่องสองช่องสองเชื่อกูสองซ้ายสองซ้ายสอง
เข้ารอบ 8คน
สองซ้ายเหรอได้เด็เนี่ยมึงดูนะมึงดูนะ
ซ้ายไปเลย เออไปเลย
ไอ้เหี้ยแรก ไอ้เหี้ย
มันต้องคำทางเพื่อน
ไหนวะ กูกระโดดเลย โอเคไม่ work
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วสองสองขวาสองขวาซ้ายก็ได้ซ้ายก็ได้ซ้ายก็ได้ ไอ้เหี้ยโน้ตทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูคำ ไม่กูคำทางไงกูคำทางไง
โน้ตโดดไปเลยโดดไปเลยโดดไปเลย
กูโดดแน่เพื่อน เฮ้ย
เฮ้ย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  เชี่ยโน้ต
อะไรวะ
อะไรเพื่อน
ไอ้ชี้ยมันไปกันแล้ว
เอ้ย
โอ้โหร่วงอีก
อ๋อ
คือดึงแม่งไว้อย่ากูไม่อยากล่วง แต่ก็ได้พักเอ้ยพี่นัท
มันเดินแบบไปเหยียบเราไม่นี่ได้นะโน้ตค่อยๆเดินไปอ่ะแบบเดินเฮ้ยมึงพวกมึงทำเหี้ยกันเนี่ย
พี่นัท พี่ นัท พี่นัท พี่นัท
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วอยู่กันสามคนเลยสัส
พี่นัทช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยกูไม่อยากล่วง
ไอ้เหี้ยนั่นไม่ใช่ไอ้สัส
จี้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 ไปไหน ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่
ชิบหายแล้วเอาผ่านได้เลย
น่าจะบล็อกซ้ายปะ เมื่อกี้ข้างหน้ามันไอ้นี่น่าจะซ้ายนะ
แน่ไอ้เหี้ยกูไม่กูเอา
โอ้ยเหี้ยผลักคนอื่นอีก
ขวา
ขวา
ไอ้
โน้ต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 
เหี้ยกู
เฮ้ยเอ้ยไปได้ไปถ้าถึงบล็อกสุดท้ายมึงโดดเลยถ้าบล็อกนี้ไปได้ ไอ้สัตว์แบงค์ผลักพี่นะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเอาไปได้
โดดถ้าไอ้นี่ถึงถ้าเหยียบได้โดดได้เลยนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยใครเนี่ยพวกมึงใส่เนี่ยเอาไปเออนั่นเอาผ่านได้
ไอ้เหี้ยจี้แม่งผลักคนไอ้เหี้ย
ไอ้จี้อย่าไอ้สัตว์เลย
เอาไอ้เหี้ยโน้ตโดนผลักไอ้เหี้ย
กูชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยขออย่าเพิ่งถึงนะไอ้เหี้ยกูอยู่เกาะกลุ่มตั้งนาน
ไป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 จี้จี้จี้ไปเร็ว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 
ไอ้เหี้ยกูไม่รอดไอ้เหี้ยกูโดน
ไม่รอด
กูรอดดิเหี้ย
พี่นัทรอด
กูพาคนดึงร่วงเลย
ไม่รอด
กูด้วยมั้งไอ้
ไอ้เหี้ยจี้อย่างเหี้ยแม่งผลักคนในสัตว์
ไม่รู้
เอา
สร้างไง
อะแต่ที่รู้อะจี้มึงผลักใครไม่รู้มาชนหลังกูกระเด็นกูพูดแค่นี้เลย
assassin กูตายไปเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยกูจับลากลงร่วงไปคนดึงเหี้ย
เอาวะเอาวะไอ้ เหี้ยจี้เข้ารอบ8 ทีม
มึงเชื่อกูไปทางขวาจี้
ไม่ใช่ว่าโดดโดดโดดแล้วได้เลยต้องจับด้วย
ทางขวา
โดดแล้วทิ้งซ้าย
โดดแตะเออโดดไปซ้าย
อันนี้คือมีแค่ เจีย
คนเดียวที่ชนะได้เท่านั้น เฮ้ยได้อยู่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  ตึงเฮียจี้ตึงเฮียจี้ตึง
ตึงว่ะไอ้เชี่ยตึงว่ะตึงว่ะจี้ตึงว่ะเฮ้ยเฮียจี้
เฮียเฮียมาว่าเชี่ยเชี่ยรถไอ้เร็วเร็วรอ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 จี้ไอ้
เอ้ยรอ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  เอ้ยเฮีย ไอ้สัตว์
โอ้ easy win เลยเฮีย
เย
ไอ้เหี้ย้แม่งมีคนกระโดดเลยไอ้เหี้ยแม่งมีคนกระโดดเลยไอ้สัตว์
เพื่อนผมครับเพื่อนผมครับเพื่อนผมเพื่อนผม แต่มันต้องรอไงมันจะขึ้นลงขึ้นลง
เลิกเล่นแล้วได้ชนะแล้วเฮียผมเหมือนเกม win ที่อัตรา win 100%นี่
ไอ้สัส
ไม่เล่นแล้ว
ดีนะไอ้
นะเก็บรูปนี้แล้วเหรอ
เฮียโคตรโหด
เหี้ย skip ว่ะ
แต่กูเนี่ยไอ้เฮีย
ทำใจรับเอ๋อกูอย่างน้อยกูดีกว่าเฮียยิน
เอาไอ้เฮียนี่
อย่าบูลลี่อย่าบูลลี่อย่าบูลลี่
สัตว์
ไอ้เหี้ยกูเชียร์แม่งสุดใจเลยนะเว้ย เชียร์ยินนี่
เหลืออยู่คนเดียวไงไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งบูลลี่ไอ้สัตว์
Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it.